นี้เราก็นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนะครับมากินกับ แกงหน่อไม้นะครับผม ข้าวเหนียวสวยๆนะครับข้าวเหนียวงามๆกินกับ แกงหน่อไม้นะครับแซ่บๆนะครับเนาะ นี่เขาก็พลิกเข่าแล้วนะครับเปลี่ยนพังใหม่แล้ว หอมหอมแซ่บหอม อืม หอมหอมก็ต้องกินกับแกงหน่อไม้แซ่บๆนะครับเนาะ แกงหน่อไม้เฮ้านะครับเนาะมาเด้อครับมาเด้อมากินน้ำกัน นี่ตักออกมาแบ่งแบ่งออกมาจากจากนั่นเนาะ นะครับแกงหน่อไม้ในหม้อนะครับเนาะ มามาไปลองมากันกันนะครับ